กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่ก็รับชมส่งน้องคำเด้อสบายดีปะลุงเนี่ยลูก สบายดีปะลุงไหมไหม โอ้ยหน้ามุมคือแมวนี่ <laughs> เป็นหวัดคิวกันเลยปะลุงเอ้ย คิวก็เป็นหวัด เบิ่งดูพอเฮ็ดหยังอะนะ บรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้ก็ลมแห้งแน่เนาะ บรรยากาศแบบว่าลมแห้งแห้ง อ่ะเห็นยังเห็นอ่ะหากมันออกเลย เป้าย มันก็เซิร์มาเด้อเลยเนาะ หากมาลงแหงปานนั่นน่ะเนาะ จักพอไอ้คิวน่ะปลูกอีหยังเบิ่งเบิ่งสิไปเบิ่ง จักอีหยังแหน่เพิ่นปลูกน่ะก็ เอาไปปลูกซะบัดนี้นะ ฮะ มาเด้อมาเด้อ กกหมากอะหยังเนาะเบี้ยยานางเพิ่นว่ามากินแกงหน่อไม้เอาเบี้ยยานางมาปลูกพร้อม ผักหอมเป็นเครือมาแต่เฮือนแม่ใหญ่จื้นปะลุงเอ้ย มาปลูกไว้กินกับก้อยกระป๋อม <laughs> ยังบ่ได้กระป๋อมมา มักม่วงเพิ่นกาดอกมันอยากหล่นเลย คือบ่ไว้ห่มพี่ อากาศยามเช้าๆคิวก็เป็นหวัดบ่สบาย อันนี้คือหน่อไม้เนาะน้องคำสิมุกหน่อไม้ปะลุงเอ้ย หน่อไม้แบบเฮาจงไว้เมื่อวานนี่ จง ไว้ว่าสิมุก เฮาสิมุกหน่อไม้เนาะ เฮาสิเอาหน่อไม้มาอันมุกก่อนจักสิได้จักมุกแหละท่านผู้ชมเอ้ย ลมแห้งขี้ฝุ่นมาแต่หนทางบ่เต็มหน้าเต็มตาโพดโพว่าลม <coughs> เจ็บหัวเมื่อวาน อากาศเปลี่ยนแปลงไวพี่น้องเอ้ย หน่อไม้กับหน่อไม้อะเลี้ยงน้องมันแหละ มีแต่แหนงมัน มากินแกงหน่อไม้มากินมุกหน่อไม้นำกันเด้อปลาลุงเด้อ มุกหน่อไม้สดๆเด้อ มากินมุกหน่อไม้นำกันปลาลุงเอ้ยน้องคำว่าสิมุกหน่อไม้สู่กิน สิมุกหน่อไม้สู่กินเด้อจ้าเด้อ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ ยานางก็สีเขียว แจ็คไปนำเว้าไทยไปนำเนาะเพราะว่าน้องคำกะ เธอไปทำงานอยู่ไทย เว้าไทยก็เป็นเด้อ เว้าอังกฤษก็เป็นอยู่บ่หลาย เอาเอาเอา เพิ่นมั่งเข้ามาอยู่ในแล้วบัดนี้ จะมั่งมาแล้วบ่บ่บ่นะยังอีกห้าหนึ่งแล้วนะเนาะ เพิ่นก่อปะลุงเอ้ยมื้อนี้พอไอ้คิวเพิ่นก่อเฮือน บ่ได้ไปทางใดเลย มากระโพดน่ะมาแรงออกไปเบิ่งบ่เอ้ย ฮะ
โน่
อ่ะมันสิบ่แห้งบ่
แห เลือดเรื่องขบ
อืม
เรื่องไม่หมด
อืม
ผมเยี่ยมกบ
ฮะ
ผมเยี่ยมกบ
ยังกบ
เรื่องในทางหมดลาย เดี๋ยวเห็นแล้ว
<laughs> ยัง
เขาเยี่ยมกบเลยเต็มช่องของ
พอไอคิวยังกบมาแม่นที่ให้กบนะ
ผมยัดผมลง เต็มช่องของเมื่อคืน
แน่พอดีเลยแนวกินแค่แนวนะ
จนยัดบ่ลงเต็มของ
ปลาตัวร้ายปะนันเทยกบนะ พอไอคิวยังกบยังเขียดมาปะลุง
เข้าในทางว่ะ
อืม
เจ้าท่านเห็นบ่
ยัง
ไปเบิ่งเด้อ สบายดีพี่น้องเฮ็ดเฮือนอีกแล้ว อยู่ไปทางใด
เฮ็ดเฮือนเป็นแล้วเห็นเนาะ สิไปทางใด เฮ็ดได้ไวบ่ได้บ่เฮ้ย ยังบ่เซียนเนาะ
สำเร็จแล้วผู้เดียวเนาะทีละคน ละคนก็ข้าวเดียวเท่านั้น ผู้เดียวช่างผู้เดียวเนาะ
เฮ็ดผู้เดียวน้องข้ามเร่งให้เพิ่นเฮ็ดไวๆ <laughs> เฮ็ดผู้เดียวอันนี้ก็หากะมากมา มากยกเข้ามาว่าเฮ็ดอยู่ใน เออเสื้อผ้าเจ้านะฮะเจ้าบ่ไปเก็บนี่นะข้อยซักให้นะ สองสามตัวนะ ไปหากุญแจน่ะบ่มี คิวก็หากะรับไปบักใดนี่ แดดมื้อนี้นะแดดแฮง เฮือนกำลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยเฮือนกำลังบ่ได้ใหญ่ดอก เฮ็ดพอได้อยู่ได้เซาคือเพิ่น พอได้เฮ็ดใหญ่ เฮ็ดพอได้อยู่ได้นอนแล้วก็อย่า พอได้อยู่ได้เซา ทางทางนี้เพิ่นยังบ่ทันละก่อ ไก่ไอคิวยังเหลือสองตัวนี่ เพิ่นก่อไปผู้เดียวเพิ่น คอยเฮ็ดไปเดือนหนึ่งสิบ่แล้วบ่ คันว่างก็เฮ็ดคันนั้นอันนั้นก็ไปเวียกไปงานน่ะเลย ในบ้านนี่เขาเจ้าอันน่ะ เขาเจ้าตายหว่างสองสามมื้อนี่ อืมขี้ฝุ่นเนาะเฮ้ย ขี้ฝุ่นมาเต็มอยู่ เข้าเบิดแล้วในเรือน พ่อไอคิวไปเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ได้ไปเบิ่งว่าได้หลายส่ำใด เบิ่งข้อยสิไปเบิ่งก่อจ้อกบอีหลีบ่ จะตัวข้อยบ่จักเฮ้ย หักขามันแหละ กบน่ะ
บ่
นาดข้อยย้านมันไปขนาดน่ะ
ห้องหินบ่ได้ห้องสร้างบ่ห้อง
เออ
มีแต่หินปูนนะ บ่ได้เลือก ตัวห้องทำไม
ดินทรายนะ อืม
ของบ่ลง มันเป็นหิน
อืม ข้อยอยากก่อนำเลยเนาะ เจ้าก่อเป็นบ่จ๊ะ ไปไปเบิ่งกบปะลุง เฮาสิพามาเบิ่งกบ กบกบ อบอบโอ้ยน้ำเต็มกบ โอ้ยจะตัวคอยแล้วนี่นั่นมันมาเป็นกบ เฮ้ย ว้ายญาติเด้ป้าพี่น้อง พอไอ้เคียวไปจับกบเบิดคืนหังว่ามาเบิ่งอีหยังอันนี้นะ ข้างโคกข้างโคก โอ้ยญาติเด้ ปังพอไอคิวตัวแท้ๆเบิ่งสิไปหายพอไอคิวนี่พี่น้อง เบิ่งไผมาสิมากินอันนี้ ข้างโคก อุ้ย คือเขียดตายแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ปิดไว้เขียดเฮาสีแกงอยู่ จะตัวคอย ข้างโคก มันบ่แม่นกบซ้ำ
กบ
ตายบ้านอันนี้เอิ้นว่ากบบ่พี่น้องมาเบิ่งดู บ้านพ่อไอคิวนี่เฮ้อ ข้างโคกพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิกินข้างโคก เอาต้มเบย
เวลา
เอาลาบอีกโฮโห ตายเลยวิธีลาบมาเบิ่งเด้อปะลุง เพิ่นสิก้อยหรือเพิ่นสิลาบ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี